ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NK Thailand แหล่งรวมข้อมูลที่เชื่อถือได้สำหรับผู้ที่หลงใหลในเครื่องบินและเทคโนโลยีทางทหาร วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรายละเอียดของเฮลิคอปเตอร์ CH-47 Chinook รุ่นปี 2025 ซึ่งยังคงเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ยกของหนักที่แข็งแกร่งและหลากหลายที่สุดในโลก เป็นกำลังหลักของภารกิจทางยุทธวิธีและการลำเลียงในหลายประเทศทั่วโลก CH-47 Chinook รุ่นปี 2025 คือการพัฒนาขั้นสูงของเฮลิคอปเตอร์ระดับตำนานรุ่นนี้ ซึ่งผสานเทคโนโลยีล่าสุดเข้าไว้ในเครื่องบินที่ผ่านการพิสูจน์แล้วในการปฏิบัติการหลายทศวรรษ การอัปเกรดครั้งนี้รวมถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินใหม่ การออกแบบที่ลู่ลมยิ่งขึ้น และวัสดุขั้นสูงที่ช่วยให้เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้มีประสิทธิภาพ ความแข็งแกร่งและความสามารถในการปรับตัวที่เหนือชั้น ในด้านรูปลักษณ์ภายนอกชินุกยังคงมีลักษณะโดดเด่นด้วยใบพัดคู่ด้านหน้าและด้านหลัง แต่รุ่นใหม่นี้มีการปรับปรุงหอลายจุดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบินและลดการตรวจจับจากเรดาร์ ตัวโครงสร้างทำจากวัสดุผสมชนิดพิเศษที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงกว่าเดิม ใบพัดได้รับการออกแบบใหม่ให้แหวกอากาศได้ดีกว่า ลดแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มแรงยกในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย เครื่องยนต์ของรุ่นนี้เป็น Honeywell T55 รุ่นใหม่ที่ให้พลังสูงขึ้นและใช้เชื้อเพลิงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้สามารถบรรทุกของหนักขึ้นและบินได้ไกลกว่าเดิมโดยใช้เชื้อเพลิงน้อยลง ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 170 นอต และรัศมีการบินมากกว่า 400 ไมล์ทะเลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ความสามารถในการบรรทุกเกินกว่า 24,000 ปอนด์ซึ่งเหมาะสำหรับการขนส่งยานพาหนะ อาวุธหนักทหารหรือสิ่งของบรรเทาทุกข์ ภายในเฮลิคอปเตอร์มีการออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความสะดวกสบายให้กับนักบินและผู้โดยสาร คอกพิทถูกติดตั้งด้วยระบบควบคุมการบินดิจิทัลเต็มรูปแบบ หน้าจอแบบกระจกทันสมัยช่วยลดภาระงานของนักบินและเพิ่มการรับรู้สถานการณ์ ระบบ Fly-by-Wire ที่ติดตั้งใหม่ช่วยให้ควบคุมเครื่องได้แม่นยำมากขึ้น และสามารถเชื่อมต่อกับระบบอัตโนมัติได้ง่ายขึ้น พื้นที่ภายในยังสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้อย่างรวดเร็ว เพื่อรองรับภารกิจลำเลียงทหารขนส่งสิ่งของหรือการลำเลียงผู้บาดเจ็บ ในส่วนของความปลอดภัยรุ่นนี้มีระบบตรวจจับภัยคุกคามขั้นสูง ระบบป้องกันด้วยอินฟราเรดและแผ่นเกราะป้องกันบริเวณสำคัญของเครื่องบิน ทำให้สามารถปฏิบัติงานในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงได้อย่างมั่นใจมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบลดแรงสั่นสะเทือน ฉนวนกันเสียง และระบบควบคุมอุณหภูมิที่ดีขึ้นเพื่อความสะดวกสบายในระหว่างการบินระยะไกลหรือในสภาพอากาศเลวร้าย การสื่อสารและระบบควบคุมภารกิจเป็นอีกจุดเด่นของชินุกปี 2025 ด้วยระบบเชื่อมต่อข้อมูลความเร็วสูงที่ปลอดภัย เครื่องบินสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์กับหน่วยภาคพื้นดิน เครื่องบินลำอื่น หรือศูนย์บัญชาการซึ่งช่วยให้การประสานงานในภารกิจซับซ้อนมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ความสามารถในการปฏิบัติงานในพื้นที่ยากลำบาก เช่นพื้นที่ภูเขาสูงเขตอากาศร้อนหรือพื้นที่ประสบภัยพิบัติยังคงเป็นจุดแข็งของชินุกระบบใบพัดคู่ช่วยให้เครื่องบินสามารถยกของหนักในพื้นที่ที่มีอากาศบางได้ดีเยี่ยม ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบที่ชัดเจนเหนือเฮลิคอปเตอร์ทั่วไป ไม่เพียงแต่ในภารกิจทางทหารหลายประเทศยังใช้ชินุกในภารกิจช่วยเหลือพลเรือน เช่นการขนส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์การอพยพผู้บาดเจ็บหรือการดับเพลิงทางอากาศบางพื้นที่ยังนำไปใช้ในภาคการก่อสร้างและโลจิสติกอีกด้วย ในปี 2025 เฮลิคอปเตอร์ CH-47 Chinook ยังให้บริการอยู่ในมากกว่า 20 ประเทศทั่วโลก และการอัปเกรดครั้งใหม่นี้ทำให้เครื่องยังคงทันสมัยและพร้อมต่อสู้ในสมรภูมิที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ด้วยความเชื่อถือได้พลังและความยืดหยุ่นที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว มันยังคงเป็นกำลังหลักของกองทัพหลายประเทศ การพัฒนา CH-47 Chinook สู่เวอร์ชัน 2025 เป็นตัวอย่างขององค์การนำนวัตกรรมมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับเครื่องบินที่มีประวัติความสำเร็จยาวนาน โดยการรวมจุดแข็งแบบดั้งเดิมกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด เครื่องบินลำนี้พร้อมสำหรับการรับมือกับความท้าทายใหม่ในทศวรรษต่อไป ขอบคุณที่รับชมรีวิวฉบับเต็มของเฮลิคอปเตอร์ CH-47 Chinook ปี 2025 หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีการบินและอาวุธยุทโธปกรณ์เพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่อง NK Thailand แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป